อันไหนม้าลายอันไหนม้าลายชี้ดิ ชี้ปู่ดูดิ อันไหนม้าลาย อันไหนยีราฟอันไหนยีราฟยีราฟอันไหนลูกอันไหน ทำไมจะแกะเหรอ มันแกะได้เหรอ มันแปะไปแล้วแกะไม่ได้ แปะอ่ะแปะไม้แปะไม้ แปะดิลูก แปะไปที่เดิมดิแปะไปที่เดิมที่ตรงกลางอ่ะเออเออเหอะเก่งเก่งจังเลย อ้าว ออกมาหมดเลยทำไงทีเนี้ย แยกออกจากกันดึงมันออกจากกันลูก ดึงมันออกจากกัน เอออ่ะดึงออกจากกัน อ่ะ อืม แปะแปะยังไงแปะยังไง แปะม้าลาย แปะม้าลาย โอ้โหสวยงามสวยงาม สวยงามจัง แปะทับกันเหรอ ปู่ช่วยปู่ช่วย อ่ะหนูแกะ อ่ะจับ จับ โอ้เก่งจัง แล้วไหนยีราฟแกะยีราฟมาดิแกะยีราฟบ้างมาลายมันแกะบ่อยละ แกะยีราฟมาดิลูกยีราฟอยู่ไหนตัวไหนยีราฟอ่ะ ไม่รู้จักยีราฟ เออแปะเหรอแปะ เอาแปะนี่นะแปะนี่นะแปะนี่อันนี้ยีราฟยีราฟแกะ อันนี้กวาง พี่กวางพี่มาลายพี่ยีราฟ แปะ เขาไปไหนหรอก อ่า นั่งก่อนนั่งก่อนเออนั่งก่อนโอ้ อ่ะลุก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  เอาไปไหนเอาไปไหน แปะนี่ดิแปะตรงนี้แปะตรงนี้แปะตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นามิแปะตรงนี้ก็ได้ แปะได้ปะ มันเหนียวเหรอเหนียวมือ อะไรหรอก